บ่ทันพี่น้องมาบ่ทันพี่น้อง อ่าพาไปซุ้มไผ่นะพี่น้องเนาะบ่าวเบเข้าไปซุ้มไผ่หนึ่งเข้าตอนนี้กำลังหนึ่งเข้า ก็คือเกิดเอ่อเพิ่นเกิดเรียบร้อยพี่น้อง ออกมาวันนี้โตสีอ่ะแดงๆพี่น้องเนาะ ออกแล้วบ่ทันครับ หาหากระตกมาตัวเดียว กล่าวทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่อ้ายเอ้ยน้องทั้งสองฝั่งลาวไทยสุคูสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวเบสี่ร้อยเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้อง และตอนนี้ฮะอยู่ในซ่องช่างรถจักรมักเกษตร สำหรับมื้อนี้เนาะพี่น้องบ่าวเบก็อยู่สวนคือเก่าพี่น้องเอ้ย และอ่าปัญหาเก่าๆพี่น้องเรื่องเก่า แต่ว่าเป็นของใหม่พี่น้องก็คือ อ่าแบ้เนาะพี่น้องของบ่าวเบกำลังสิเกิดลูกอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าแบ้บ่าวเบมีห้าโตเนาะวังแล้วนี่ก็คือเกิดแล้วโตหนึงได้ลูกตัวเดียวพี่น้อง แล้วมื้อนี้ก็เพิ่นกำลังอ่าเจ็บท้องนะพี่น้องเนาะกำลังห้องอีกกำลังสิเกิด เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันพี่น้องว่ามื้อนี้ แบ้ตัวนี้สิได้อ่าลูกจากโตนะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปรับชมคลิปวิดีโอกาอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้บ่าวเบเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเราไปว่าเบิ่งแบะกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะที่แบะแม่ม่านของบ่าวเบเนาะตัวนี้ก็ม่านอาสามสี่ตัวก็คือเกิดไปแล้ววังแล้วนี่ตัวหนึ่ง อันนี้ก็ตัวที่สองที่เพิ่นกำลังห้องอ่ากำลังสิเกิดลูกตอนนี้พี่น้องเอ้ย ก็คือตัวนี้แม่นอ่า อ่าพกขาวนะพี่น้องเนาะอันย่อยสีขาวโตคือวังแล้วนี่มันเกิดคือมันมีย่อยสีขาว แต่ตัวนี้คือบ่มีย่อยสีขาวพี่น้อง เนาะแต่ว่าอ่าอวัยวะเพศของเพิ่นเปิดพี่น้อง เปิดออกอ่าเริ่มตึงขึ้นเนาะใหญ่ขึ้นเนาะแต่ว่าบ่มีพกขาวหรือว่า ย่อยขาวตัววังแล้วนี่ตัวเยื่อหุ้มมัน คือแบะออกวังแล้วนี่เนาะ ตัวนี้ก็แปลกอีกหน่อยหนึงพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิเกิดจากโตหรือว่าได้จากโตเนาะเพราะว่าวังแล้วนี่ได้โตเดียวพี่น้องเอ้ย หรือว่ามันเกิดอยู่ป่าแล้วจังย่างมาอยู่เทียงเนาะจังเกิดอีกตัวหนึ่งพี่น้องบ่เบกาบ่แน่ใจคือกันพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้คือตอนเช้าๆเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังอ่าแปดเก้าโมงพี่น้องเนาะแบะก็กำลังสิเกิดลูกโอเคพี่น้องมาท่านำกันเลยก็คือเก่าพี่น้องท่าน้องแบะ <laughs> วังแล้วนี่แม่นอ่ะได้น้องแบะพี่น้องเอ้ยกะแซ่บอร่อยพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ท่าคือเก่าไปเลย ท่าน้องแบะเนาะ <laughs> แล้วก็เบิ่งอาลูกเพิ่นสิเกิดได้จากโตมื้อนี้ฮะ เดี๋ยวนี้อ่า ทางพุ่นเนาะเขาเจ้าก็ห้องหากันเนาะแบะก็ห้องหา เดี๋ยวมาซ้อมท่านำกันพี่น้องมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใด สำหรับอ่าบางก้อนนี่เนาะ มื้อแล้วนี่โตที่เกิดนะก็เป็นบทเรียนพี่น้องคือเวลาแบะมันเกิดออกมาคันหัวมันวิด หัวหลุดออกมาแล้วเนาะก็สามารถโจมออกมาได้พี่น้องซอยแบะเลยเนาะเพื่อบ่ให้อันมันสักษะเกินไปหรือว่ามัน เมื่อยมันเจ็บเกินไปหั้นนะ คือเห็นเนาะอ่าคลิปบางแล้วนี่บ่เบก็ได้โจม โจมออกเนาะเวลามันหลุดออกจากหัวแล้ว หัวออกหลุดออกมาแล้วก็จังโจมออกก็มันก็หลุดง่ายพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไม่ใช่แต่สิท่าเนาะถ้าเบิ่งแล้วก็ สังเกตไปนำกันซอย เอาใจซอยพี่น้องมื้อนี้ก็เอาใจซอย บรรดาสมาชิกทีมงานพี่น้องกามาหาเนาะมาหาแม่ ที่กำลังอ่า <laughs> สิเกิดลูก บ่ทันพี่น้องมาบ่ทันพี่น้อง อ่าพาไปซุ้มไผ่นะพี่น้องเนาะบาเบ้เข้าไปซุ้มไผ่หนึ่งเข้าตอนนี้กำลังหนึ่งเข้า ก็คือเกิดเอ่อเพิ่นเกิดเรียบร้อยพี่น้อง ออกมาวันนี้โตสีอ่าแดงๆพี่น้องเนาะ ออกแล้วบ่ทันครับ หาหากระตกมาตัวเดียว เอาเข้าไปบัดนะพี่น้องเนาะ มามามาเข้ามาอยู่ไปบัดมันมันจะบุเปื้อนอึบ ตัวแม่ตัวแม่ มื้อนั้นก็ตัวแม่มื้อนี้ก็ตัวแม่ บ่ทัน <laughs> กำลังซุมไผ่หม้อข้าวได้ยินเสียงห้องว่าแล่นมาพัดตกแหละ นี่เนาะพี่น้องอาอีก ตัวหนึ่งสมาชิกใหม่อีกตัวหนึ่งพี่น้อง เมื่อวานนี้เกิดตัวหนึ่งเนาะก็ได้ตัวแม่มื้อนี้ก็มาอีกอ่า ตัวแม่กันพี่น้องตัวนี้อาจจะ สีแดงเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อวานนี้สีอ่าเป็นสีทองพี่น้อง ก็คือลักษณะของแม่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวมันก็เลียเองมัน อ่าตอนนี้ได้ ท่าเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิเกิดสองตัวหรือบ่เพราะว่ามือวานนี้ที่เกิดคือได้ตัวเดียวพี่น้อง แล้วนี่ก็เห็นพกเลือดเนาะพี่น้องเนาะก็ยันว่าสิได้ตัวเดียวคือกันก็บ่ว่าพี่น้อง ปกติอ่าแม่บาเบ้ก็เคยได้อ่าสามตัวก็มีพี่น้องเกิดสามตัวเนาะ แต่ก็เต้านมเพิ่นบ่ไหวก็คือซื้อนมไทยแดนมาร์กพี่น้องอ่าเอาให้เพิ่นกินเนาะพี่น้องเนาะ สีแดงคักเนาะพี่น้องเนาะตัวแม่โอ้ยมาพอดีอ่าขยายพันธุ์พี่น้อง อู้ขี้มูก อ่าเดี๋ยวบาเบ้อนามัยผู้ดังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามีแนวเข้าดังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือพกขาวเพิ่นนั่นแหละโตเหยื่อหุ้มเพิ่นเนาะพี่น้อง กามุมมามหน่อยนึงพี่น้องเนาะขอโทษขออภัยอีกพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันเปื้อนเปื้อนเกินไปนะสำหรับอ่าพี่น้องท่านใดที่กำลังกินข้าวก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ก็ถือว่า โอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็โชคดีอีก ได้สมาชิกใหม่ดิพี่น้องเนาะ สำหรับคนเลี้ยง แบะเลี้ยงสัตว์นะพี่น้องเนาะเออ สัตว์เลี้ยงเกิดลูกนี่รู้สึกว่าดีใจแฮงเด้อพี่น้องเอ้ย แม่เพิ่นกาคล้ายๆกับโตมือวานนี่พี่น้องเนาะ สีอยากอ่าคล้ายคือกัน ตอนนี้กากำลังห้องพี่น้องเอ้ย ก็อาจที่เกิดอีกตัวหนึ่งเนาะกาบาเบกาท่าก่อนพี่น้อง เมื่อกี้นี้คือไป ซุ่มหม้อข้าวพี่น้องเนาะ แปดเก้าโมงแล้วบาเบกาหากะเกลือเป็ดเกลือไก่ไปช่างแล้วตามปกติแหละแล้วก็ นึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ก็สวยแหละกินข้าวแต่ละมื้อ และกลับไปซุมไผ่หม้อข้าวกินนะพี่น้อง <laughs> กลับไปซุมไผ่หม้อข้าวเนาะกินนี่ ก็เลยลงมาแล้วก็บ่ทันแล้วเพราะว่าเพิ่น ตกแล้วเพิ่นเกิดแล้ว ก็คือบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เห็นเนาะตอนน่ะ แพะเพิ่นตกเมื่อกี้นี้เกิดเมื่อกี้นี้ ก็ถือว่าเกิดง่ายตัวนี้พี่น้องเอ้ย คือตัวบางแล้วเนาะเกิดเพื่อเพิ่นสิเกิดก็คือบาเบ้ได้ย่างนำเพิ่นก็ได้ย่างไปหากินหญ้าก็ได้ย่างไปเลาะพี่น้องเนาะ วนไปเวียนมา ส่วนตัวนี้แม่นนา อยู่กับที่พี่น้องอยู่กับที่แล้วก็เบ่งเองอันนั้นเอง แล้วก็จังเกิดขึ้นมาพี่น้องเนาะ ตกออกมา ตอนนี้อาแม่เพิ่นก็กำลังอนามัยตามปกติเนาะพี่น้องเนาะคือตัววังแล้วนี่แหละ ลูกเพิ่นเกิดมาเพิ่นก็เลียไปซังอาทำความสะอาดเนาะ จนแห้งพุ่นละ อันนี้ก็อาจจะกำลังเบ่งอีกตัวที่สองนะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจบ่ก็ดีใจพี่น้อง อาได้ตัวเดียวก็ตามเนาะพี่น้องเนาะแต่มื้อนี้ก็คืออยากลุ้นให้ได้สองตัวพี่น้องและก็ท่าพกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าน้องแบะ ก็คือเก่าเลยพี่น้องเมื่อวานนี้ก็ ต้มพี่น้อง ต้มอ่าต้มซั่วพี่น้องเนาะใส่หัวไข่ว่า แล้วก็ ข้าวคั่วพี่ช้างเนาะตามปกติแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับมื้อนี้ก็ท่าคือเก่าพี่น้อง พอได้กับแก้มเนาะสำหรับบาเว <laughs> แล้วก็ดีใจได้อ่าลูกแบ่พร้อมได้สมาชิกใหม่นะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเนาะพอดีอ่าใกล้สิ เบิดปีนะพี่น้องเนาะกำลังสิ เข้าดาวก็ได้กะ อันนี้ก็เดือนสิบเอ็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเดือนสิบสองมาเดือนหนึ่งฮอดปีใหม่กับเพิ่นก็คือสิใหญ่คักแล้วพี่น้อง คอยขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆเนาะสำหรับอ่า ผู้เลี้ยง รู้สึกว่าโอเคพี่น้อง ตอนนี้ก็ล้มลุกคลุกคลานพี่น้อง พยายามยืนนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลยพี่น้องอ่ะคือแบ่เกิดบางแล้วเนาะเพียงแต่มือเดียวพี่น้องมันก็ย่างไปนำแม่มันได้แล้วพี่น้องเอ้ยแข็งแรงดีเนาะสำหรับแบ่ที่เกิดมานี่นะ คือหมูนี่ประมาณอ่าสามมื้อสี่มื้อหรืออาทิตย์หนึ่งเพิ่นจังอะย่างได้ปกติเนาะ แต่แบ่นี่แม่นมือหนึ่งพี่น้อง มือหนึ่งนี่ถือว่าโอเคถือว่าย่างได้เลยพี่น้องเอ้ย สำหรับแบ่เนาะถือว่าแข็งแรงดี ว่าสิบ่ถ่ายก็สิถ่ายให้เบิ่งเลยพี่น้องอ่ามีพก แดงพงเหี่ยวเพียงพี่น้อง นี่เนาะ หลังจากอ่าเพิ่นเกิดลูกมาแล้วอาจจะแม่นตัวที่สองหรือว่า น้องวะ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันนะพี่น้องเนาะ ว่าอีหยังแท้ๆที่มันสิออกมาอีกอันที่สองนี่เนาะ เป็นตัวที่สองหรือว่าเป็นน่ะน้อง อ่าสมาชิกใหม่พี่น้องหน้าตาสมาชิกใหม่ อาจจะเป็นพกอ่า น้องอีกตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะลูกอีกตัวหนึ่ง ก็พยายามปั่นท้องนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้อ่าพกที่บอเบเว้าเนาะอันพกทงน้ำนะแต่ก็ย่อยลง ตกต่ำลงเลยพี่น้องเนาะย่อยลงแล้ว แล้วรู้สึกว่าอ่าเป็น น้องเนาะทางหลังนะ วิทย์อ่าจากอันพกนะเนาะ ที่เป็นน้องแบ่อาจสิได้แต่ตัวเดียวพี่น้องเอ้ย อืม ก็ บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะถ้าว่าได้ตัวเดียวก็โอเคพี่น้อง ก็มีสมาชิกใหม่ขึ้นมาเนาะสำหรับอ่า เดือนนี้ ก็มีสองนะพี่น้องเนาะ ตัวแม่บดสองก็ถือว่าโอเคพี่น้อง เพราะว่า อาจที่สุดเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เก้าโมงสิบโมงเลยพี่น้องเนาะ ก็เริ่มอ่าปล่อยงัวออกจากคอกละ ไปเลี้ยงอยู่ทางนอกนะมื้อนี้เนาะ ก็ผู้เก่าพี่น้องคุณแม่คุณแม่มาเลี้ยงงัวมื้อนี้เนาะ โอเคไล่งัวเอาก่อนพี่น้อง ตอนนี้อ่าน้องแบะก็ยังบ่ทันตกเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะได้เพียงแต่โตเดียวพี่น้องเนาะ ไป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  ขาไปช่างเดี๋ยวนี้ ไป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 ลงไป ไล่งัวก่อนจากบ้านนะพี่น้องเนาะ จังขึ้นไปจอบอ่าถ้าน้องแบะจอบพี่น้อง เพื่อสิเป็นกับแก้มนะพี่น้องเนาะ <laughs> โอเค ไปไปไปลงลงลง ไปไป ยังแวะอยู่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไป หมุนลงไปทางอีกทางนั้น โอเคเนาะพี่น้องอ่าสรุป เพิ่นเกิดได้เพียงแต่ตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเพศแม่ ตอนนี้อ่าน้องน้องแบ่เนาะหรือว่าพวกนั่นก็คือยังติดอยู่ยังบ่ทันตกลงมาเนาะ โอเคเดี๋ยวอ่าบาบี้พาย่างไปเบิ่งแบ่ที่เกิดอ่าก่อนนะเนาะตัวหนึ่งนะเนาะตอนนี้กากำลังไป เลาะน้ำแม่เพิ่นพี่น้อง พุ่นละอยู่แจ้พุ่นพี่น้องเดี๋ยวบาบี้พาไปเบิ่งเนาะส่วนตัวนี้ก็ได้อ่า ไล่เลี่ยกันเนาะพี่น้องเนาะคืออ่าตัวนั้นก็เกิดก่อน อันนี้เกิดหลัง อันนั้นก็สามารถย่างไปลิ้นได้แหละตัวนี้ก็เริ่มแข็งแห้งเนาะผ่านไปสองชั่วโมงสามชั่วโมง อ่านี่ได้พี่น้องตัวที่เกิดไปก่อนเนาะเกิดก่อนนะเนาะ สีกะเดี๋ยวนี้ออกสีอ่า เทาๆเนาะพี่น้องเนาะ เพศแม่ เด้ ตัวนี้ก็อยู่ติดแม่พี่น้องเนาะ สรุปอ่าแม่บาเบ้ก็คือเกิด ได้เพียงแต่ตัวเดียวเนาะแม่หนึ่งได้ตัวหนึ่ง ก็คือบาเบ้ได้ว่าไปว่า อายุมันหลายเลยพี่น้องเลย อันนี้ก็รุ่นนะสำรุ่นบุกเบิกนะพี่น้องเนาะซื้อมาเลี้ยงแต่ทำอิฐผู้ นี่ก็ผ่านไปจากเท่าใดปีล่ะ อ่าสรุปเนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ่าเดือนสิบเอ็ดปีนี้ ก็ถือว่าบ่าวเบได้ลูกแบ้ หรือว่าได้ลูกสาวสองโตนะพี่น้องเนาะ เพศแม่เบิดสอง เนาะก็ถือว่ารู้สึกดีใจเนาะพี่น้องเนาะ แบ้เกิดลูก เกิดภายในเดือนนี้ก็สองโตเนาะสำหรับแบ้ โอเคนะพี่น้องอ่าก่อนที่จากกันไปก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้บ่าวเบเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้บ่าวเบขอกล่าวคำว่าสบายดี